ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผม สู่ผู้สู่คนครับผม พาเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าครับ ขึ้นเขาหมายเก่าเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้ก็ได้เป็นเห็ดละโงกแน่อยู่ครับผม มื้อนี้ก็เลยมาลองหาเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ บ่รู้ว่าสิหมานบ่นะครับ จั่งใดก็ติดตามลุ้นนำกันครับ มากับน้องแพงนี่แหละสองคน
สวัสดีเจ้า
กำลังย่างขึ้น ยังบ่ทันได้ฮอดหม่องหาเด้ครับ ย่างขึ้นไปเรื่อยๆ พอแล้วครับ ดอกแรกแหกหมานพี่น้องครับผม เห็ดละโงก เห็ดละโงกจั่งใดบ่มีหมู่ขึ้นเทื่อละดอกครับ เมื่อวานนี่ก็เก็บเทื่อละดอก นี่ ดอกงามอยู่ครับผม เห็ดผึ้งเหลืองครับ นี่ดอกนี้ เห็ดกอครับดอกนี้ นี่ลางเทื่อมันก็ขาแดงครับ แต่ว่าหวานครับผม นี่เห็ดกอครับผม โอ้ หลายดอกอยู่ เนี่ย โอ้ หมานๆ เอา มีหลายดอกอยู่ครับผม เป็น 10 ดอกตัวนี้ เห็ดกอ แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ครับ ดอกงาม อีกดอกหนึ่ง นี่ ดอกงามอยู่ครับผม ครับ โอ้ ทางนี้ก็มีครับผม นี่ทางนี้ครับ สองดอก เอา งามๆ อีกดอกนึงครับผม เดี๋ยวลองเคลียร์เบิ่งแถวนี้ดีๆครับ ดีครับผม ดอกนี้ นี่ดอกน้อยมัน ดอกนี้ผมเหยียบไปแล้วครับผม ยังไม่เห็นนะครับผม อยู่ใต้ใบไม้ แม่นบ่ อันนี้เป็นเห็ดถ่านครับผม เห็ดถ่านใหญ่กินได้อยู่ครับ ปกติถ้าดอกแก่มันเป็นสีดำครับ อันนี้ดอกมันอ่อนอยู่ ดอกนึงครับ บานนะครับดอกนี้ ดอกเดียว ไข่หนึ่งครับผม ละโงกขาว เห็ดผึ้งไข่ครับผม โอ้ นี่ ดอกยังงามเลยครับ นี่ดิ แม่นบ่ แม่น แต่ว่าดอกบ่ค่อยสมบูรณ์ บ่กล้าเอาครับผม ย่านมันขึ้นราครับ ไปเรื่อยๆครับผม ละโงก ดอกเดียวคือเก่าครับผม ข้างหน้านี่ดอกนึงครับผม ดอกนึงครับ ดอกเดียว นี่โฮมเห็ดกอครับผม ถืกคนจูดครับ แต่ว่าเห็ดก็ยังออก นี่ครับผม เห็ดก็สู้ชีวิตครับผม นี่ ออกมาแบบนี้เลยครับ นี่ ผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นจูดเฮ็ดหยังนะครับ มาเก็บบ่ทันเขาหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้นะครับ <laughs> มาเทื่อใดก็เก็บบ่ทันจูดเลยครับ อ่ะ ดอกงามอยู่ครับ ดอกนี้ ปล่อยไว้ดอกหนึ่งเนาะครับเนาะ ดอกนี้แก่โพด ดีที่มันไหม้ไปบ่หลายนะครับไหม้น้อยเดียว ดอกนี้ก็สดอยู่ครับผม นี่จุ่มนึง นี่ไหม้ มาหอดมองนี่ครับผม ดีที่บ่ไหม้ไปไกลหลาย ไปทางหน้านี่ ไฟบ่ไหม้ครับพอหาได้ อีกดอกหนึงครับผม หนึ่งตูม ยังออกบ่หลายครับ ห่างๆ จุ่มหนึงครับ สามดอก กำลังออก กำลังออกเลยครับ ถ้าเกิดฝนตกซ้ำนี่คืออยู่ครับนี่ฝนตกมาเที่ยเดียวหายเลยครับ ฝนก็ได้ นี่อีกดอกหนึงครับ สี่ดอกนะครับมองนี่ ไปเรื่อยๆครับผมเดียวประมาณ อีกดอกหนึงครับผม โอ้ ดอกงามๆเลยครับ ดอกหนึงครับผม พ่อไข่หนึ่งครับผม ไข่เห็ดละโงก ดอกเดียวคือเก่า ละโงกขาวครับนี่ ละโงกครับผม ดอกหนึ่งคือเก่า โอ้ยอ่อนแค่ละดอก บ่มีหมู่ หมู่บ่ให้เล่นน้ำครับ เทียละดอกที่ดีตัวนี่นี่ครับ อีกกระดอกหนึงครับผม โอ้คอคือพับจังสิ ได้อยู่ครับ บานนะครับตรงนี้ เห็ดหาดครับอันนี้ อยากเหี่ยวได้ละ ได้อยู่ครับ ดอกหนึ่งครับเห็ดกอ ดอกตูม เห็ดละโงกก็บ่ค่อยเห็นครับผมมื้อนี้ ดอกบานก็บ่ค่อยมีแล้วครับ น่าจะเริ่มไว้แล้วครับสำหรับเห็ดละโงกนะ ขึ้นมาประมาณ 3-4 มื้อ ผมก็ทันได้มาเก็บอยู่เมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้ก็ได้ดอกตูมดอกบาน มื้อนี้ก็บ่ค่อยเห็น เพราะว่าช่วงเช้าๆนี่เพิ่นก็เอาไปหลายเติบนะครับ ผมก็มาสวยเติบ ก็หลงเหลืออยู่ครับ บ่หลาย พอได้เก็บอยู่ครับ เอา อู้นอีกดอยหนึ่งครับผม หลายๆคนก็สอบถามมานะครับ ว่าสาวนิดไปเก็บไสคือหลายแท้ มันมีดอยหนึ่งครับผม อยู่พุ้น แนมเห็นไกลๆอยู่พุ้นครับ ดอยพุ้นเขาเดินเอิ้นดอยอ่างครับผม สาวนิดก็อยู่นั่นละ แต่ว่าดอยพุ้นคนหลายครับผม คนหลาย ผมก็เลยมาเก็บอยู่แถวนี้ครับ ดอยนี้ เนี่ย เก็บอยู่แถวนี้ ก็พอได้เก็บอยู่ครับผม ได้ส่ำใดก็เอาครับ ช่วงจังหวะมันออกก็ได้หลายอยู่ แต่ว่าช่วงนี้มันออกอยู่ดอยอ่างพุ้นครับ แต่ว่าคนก็ขึ้นหลายจังหวะแหละ แต่ว่าก็พอมีเห็ดอยู่ครับผม เอาเดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆครับผม ถ้าบ่มีก็กลับบ้านเนาะครับเนาะ นี่ครับ เห็ดกอกำลังขึ้นก็ขึ้นบ่หลายนะครับ ฝนมันบ่ค่อยดีปานใด ตกมารอบเดียวก็หายครับผม ฝน มีเห็ดกอดอกหนึ่งครับผม ขามาบ่เห็นนะครับ เห็นขากลับ บังเหลี่ยมใบไม้นี่ครับ ขามา โอ้ ดอกบางไง ดอกเดียว โอ้ สองสามดอกนี่ก็แกงอิ่มครับผมนี่ ดอกนี้กำลังออก ฝนตกบ่แน่ ถ้าฝนตกนี่ออกดีนะครับ เห็ดกอ ดอกหนึ่งครับผม บานแล้ว ย่างมาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ย่างทั่วเติบแล้วพี่น้องครับผม เห็ดก็บ่ค่อยออกปานใดครับผม มีอยู่กับบ่หลายเนาะครับเนาะ พอได้เก็บก็เห็ดกอแดงครับผม เห็ดละโงกก็เหลือบ่หลายนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าเพิ่นเก็บออกไปหลายแล้วนะครับเนาะ ก็เหลือให้เก็บ พอได้อยู่พอได้กินครับผม เอา เดี๋ยวได้ย่างออกไปทางนอกไปเบิ่งผลงานรวมๆกับของน้องแพงฮักบ้านนาครับผม แมงอันนี้ก็ฮ้องแฮงๆครับผม โอ้ได้หลายอยู่บ่ธรรมดาดอกได้หลายกว่าผมอยู่ นี่ครับ <laughs> น้องแข้งนี่ที่หมานเห็ดละโงกของผมนี่บ่ค่อยหมาน โอ้ดอกงามอยู่มีแต่ดอกใหญ่ๆครับผมเห็ดละโงกนี่ ส่วนของผมได้สองจูมหนึ่งกับไข่กับดอกบาน ดอกบาน 3-4 ดอก แต่ว่าผมไปนำหาเห็ดก้อนนี่ก็กำลังเริ่มออกอีกครับกำลังดอกตุ่มๆขึ้นมาเนาะครับเนาะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับผมว่าเห็ดมันสิออกบ่สิมีฝนตกบ่เนาะครับทำนี่ก็ รวมกันนี่ก็ได้หลายเติบเนาะเกือบตาพุ่นละ เด็กตาหนึ่งอยู่เนี่ยสองคนเอาถือว่ามันมันอยู่ครับผมถ้ามักก็ซอยกดไลค์ครับกดแชร์ครับกดติดตามครับผมเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ก็ สิลงเขากลับบ้านแล้วครับผมพอกันคลิปใหม่มือใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
หมานอยู่ดอก